สวัสดีค่ะ มาฟังเรื่องเล่าเรื่องสั้นกันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้คลิปนี้นะคะ ด้วยความยากจนของครอบครัวเรา เราก็เลยตัดสินใจมาทำงานบาร์กับน้าที่กรุงเทพ สวัสดีค่ะ เราชื่อเกดนะคะ ส่วนน้าของเราคนนี้ เธอชื่อเจนค่ะ เธอทำงานเป็นแคชเชียร์ในบาร์แห่งหนึ่งของย่านสุขุมวิท เมื่อฉันมาถึงกรุงเทพใหม่ๆ ฉันงงกับเส้นทางที่วนไปเวียนมาของเมืองหลวงนี้มากๆค่ะ เพราะมันดูไม่คุ้นตาเลย แล้วจะไปทางไหนก็ไม่รู้ ผู้คนก็เยอะแยะ แถมเดินเบียดเสียดกันมากมาย เมื่อยามค่ำคืน ไฟที่ไม่มีวันปิด ส่องสว่างไสวอยู่ตลอดเวลา ก้าวแรกที่ฉันเหยียบที่นี่ น้าของฉันได้พาไปซื้อเสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัว ในห้างสรรพสินค้าใกล้ที่พัก เราทั้งคู่เดินทางด้วยรถเมล์ ระหว่างที่นั่งรถ น้าก็แนะนำเส้นทางให้ฉัน เพื่อเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ในกรุงเทพ ไม่นาน เราทั้งคู่ก็มาถึงห้างสรรพสินค้า น้าและฉันก็ได้เลือกซื้อของที่ต้องการใช้หลายอย่าง ฉันก็เดินไปเดินมาอย่างงงๆตามน้าไป โดยส่วนมาก น้าจะเป็นคนเลือกซื้อของให้ฉันเสียมากกว่า น้าเจน ทำไมในห้างอ่ะ ของมันแพงจัง ไปซื้อข้างนอกไม่ได้เหรอคะ แพงก็จริงนะเกด แต่มันใช้ได้นาน ก็ซื้อๆไปเถอะจ้ะ น้าว่ามันคุ้มกับเงินที่เราเสียไปนะ อ๋อ อย่างนั้นก็ได้ค่ะ ฉันพยักหน้ารับรู้ ด้วยความที่ฉันยังไม่ได้ทำงานเลย จึงเลือกซื้อไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยก่อน น้าเดินดูของจนเกดเริ่มแสบท้องแล้วค่ะ รู้สึกหิวจังเลย อ้าว หิวแล้วเหรอ ทนไหวไหม น้าว่าจะไปกินร้านใกล้ๆหอเราซะหน่อยน่ะ ทนก็ทนค่ะ ฉันพูดพร้อมกับกลืนน้ำลายลงคอ จากนั้นเราสองคนก็พากันนั่งรถกลับ ช่วงเวลากลางวันรถไม่ติดมากนัก จึงทำให้ถึงหอพักไวขึ้น น้าพาฉันเดินเข้าไปนั่งยังร้านขายอาหารข้างทางร้านหนึ่ง ร้านนี้ตั้งอยู่แถวแถวหน้าหอ ท่าทางจะเป็นอาหารอีสาน มองจากลูกค้าที่นั่งกันแน่นขนาดแล้ว ร้านนี้คงจะรสชาติอร่อยน่าดูเชียว อ่ะ อยากกินอะไร สั่งเลยนะ เดี๋ยวน้าเลี้ยงเอง ฉันก็นั่งลงแล้วมองหาคนขาย ชายหนุ่มรูปหล่อ เขารูปร่างสมส่วน ชวนหลงใหล เดินมาจากทางด้านหลังร้าน เอ้าพี่เจน มากินข้าวเหรอครับ แวบแรกที่ฉันเห็นเขา ฉันรู้สึกถูกชะตากับเขาในทันที เขาดูดีมาก แม้เขาจะมีสีผิวที่เข้ม แต่รวมๆแล้ว เขาก็มีเสน่ห์ในสายตาเรามากๆนะ มองกี่ทีก็ไม่รู้สึกเบื่อเลย ยิ่งช่วงจังหวะที่เขายืนถือสมุดจดเล่มเล็กๆ รอจดออเดอร์จากฉันแล้ว ยิ่งทำให้ฉันใจเต้นแรง จนไม่รู้จะสั่งอะไรมากินเลยทีเดียว เอ้าเกด สั่งสิ ถ้าไม่รู้จะสั่งอะไร น้าจะสั่งให้นะ ที่เนี่ย แซ่บทุกอย่างเลยขอบอก ด้วยประโยคสุดท้าย ทำให้ฉันถึงกับต้องสะดุ้ง ดูจากรูปร่างของพ่อค้าแล้ว ฉันก็ไม่อยากจะเถียงหรอกนะ น่าจะแซ่บอย่างที่น้าเขาว่าจริงๆนั่นแหละ วันนี้รับอะไรดีครับ เอาเป็นลาบหมู ตำปูปลาร้า ต้มแซ่บ ข้าวเหนียวสองจ้ะน้องเดช น้าพูดก่อนที่จะหันมาสะกิดฉัน ที่นั่งมองหน้าพี่เขาแบบไม่ละสายตา เฮเกตเอาอะไรเพิ่มอีกไหม เมื่อฉันโดนน้าดึงสติ จึงรู้สึกตัวขึ้น ไม่เอาแล้วค่ะ เอาแค่นี้แหละ แหมชอบละสิ เห็นมองตาไม่กระพริบเลยนะ ฉันได้แต่ส่ายหัวแบบเขินๆ ปฏิเสธน้าไป ระหว่างที่รออาหารมาเสิร์ฟ ฉันก็แอบมองพี่เขาทำกับข้าว ท่วงท่าลีลาในการทำกับข้าวของเขานั้น มันช่างพริ้วไหว คล่องแคล่วมากๆ จนเมื่อพี่เขาเอาอาหารมาเสิร์ฟเราที่โต๊ะ ระหว่างที่ฉันทานอาหารกันกับน้าเจน น้าก็ได้เล่าเรื่องของพี่เดชให้ฟัง ว่าพี่เขานั้นก็เป็นคนบ้านนอกเหมือนกับเรานี่แหละ เขาเข้ามาทำงานออฟฟิศในกรุงเทพ จากนั้นเขาจึงออกมาทำร้านลาบเอง เพราะว่าพี่เขานั้นชอบทำอาหาร บวกกับรับช่วงต่อมาจากแม่เขาด้วย พี่เขาเป็นคนขยันมากๆ น้าเจนบอก ถ้าเกดหิวน้าแนะนำมากินร้านนี้นะ ไม่ผิดหวังแน่นอนจ้ะ เพราะว่าอาหารที่เนี่ยอร่อยทุกอย่างจริงๆ อร่อยไม่อร่อย ไม่เชื่อก็ดูพ่อค้าก็ได้นะ น้าเจนพูดจบ ฉันถึงกับขำจนแทบสำลัก ก็จริงของน้านั่นแหละค่ะ ฉันกินจนอิ่ม น้าก็หยิบกระเป๋าเงินมาจ่ายค่าอาหารมื้อนี้ไปก่อน จากนั้นเราสองคนจึงออกจากร้าน พี่พ่อค้าสุดหล่อก็พูดขึ้น ตัวเล็กตัวเล็ก ชื่ออะไรเนี่ย อ๋อ ชื่อเกดค่ะ ฉันตอบด้วยรอยยิ้มที่สดใส คราวหน้ามาอีกนะ พี่จะทำให้พิเศษเลย ฉันอมยิ้มแบบอายๆ แล้วก็รีบเดินตามน้าไป ตกช่วงบ่าย ฉันก็ได้เดินทางไปสมัครงาน แล้วก็ได้เริ่มงาน พรุ่งนี้เป็นวันแรกค่ะ ที่ทำงานเดียวกันเดียวกับน้านั่นแหละ วันต่อมาเมื่อไปถึงร้าน เราตื่นเต้นมาก เพราะทั้งแสงสีเสียงตะกลานตาไปหมดเลยค่ะ น้าของเราก็พาไปพบหัวหน้า นี่หลานหนูนะคะ ฝากด้วยค่ะ น้าเจนพูดจบก็ขอปลีกตัวไปทำงาน พี่เพนหัวหน้างานของฉันใจดีมาก เธอได้แนะนำฉันทำงานทุกๆอย่าง แถมยังช่วยเหลือให้ฉันเอาตัวรอด จากแขกที่เข้ามานั่งดื่มในร้านด้วย การทำงานวันแรกนั้นผ่านไปด้วยดี เมื่อถึงเวลาเลิกงาน ฉันกับน้าก็เดินทางกลับห้อง เออ เกด น้ามีเรื่องจะบอก คือน้าจะลางานไปหาแฟนอาทิตย์หนึ่งนะ เกดอยู่คนเดียวได้ใช่ไหม อยู่ได้ค่ะ สบายมาก เมื่อฉันเดินทางถึงห้อง ก็รู้สึกหิว จึงคิดว่าจะลงไปหาของกินก่อน ฉันลงจากห้องแล้วตรงไปยังร้านของพี่เดชเลย และฉันก็ดีใจมากนะคะ ที่พี่เขายังไม่ปิดร้าน เพราะฉันเองก็อยากเจอหน้าพี่เขาก่อนนอนอยู่พอดี เมื่อมาถึงร้านฉันก็เดินตรงไปนั่งที่โต๊ะ ในร้านมีลูกค้าอยู่ไม่เยอะมากเท่าไหร่ ฉันสั่งออเดอร์ไปกับลูกน้องของเขา และนั่งรอสักพักก็มีมือใหญ่มาแตะที่บ่าของเราและพูดขึ้น เอ้า มาคนเดียวเหรือน้องเกด ค่ะ มาคนเดียว น้ากำลังเตรียมตัวไปหาแฟนที่ต่างจังหวัดค่ะ เมื่อพี่เขาได้ยินดังนั้น เขาจึงขยับเก้าอี้ แล้วนั่งลงที่ข้างๆ ถ้าเหงาก็มานั่งเล่นที่ร้านพี่ก็ได้นะ พี่อยากเจอ คำพูดนี้กับลมหายใจของพี่เขา ทำให้เราขนลุกไปหมดเลยค่ะ แล้วเราก็รู้สึกเหมือนมีอารมณ์เหงาๆขึ้นมาในทันที ในหัวก็คิดไปว่าคนอะไรนะ หยอดเก่งจังเลย ไม่ให้หลงได้ยังไง ฉันอมยิ้มแบบอายๆ พี่เขานั่งเป็นเพื่อนที่โต๊ะ เราสองคนคุยกันจนฉันทานข้าวเสร็จ แล้วฉันก็จ่ายตังค์พี่เขาไป ไม่เป็นไรครับ จานนี้พี่เลี้ยงเอง แหมใจดีอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ผัดข้าวให้ซะเยอะเลย ยังจะให้กินฟรีอีกนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ เมื่อฉันหันหลังกลับเพื่อจะเดินออกไปจากร้าน พี่เขาก็เอามือมาคว้าแขนของฉันเอาไว้ เดี๋ยวพี่เดินไปเป็นเพื่อนนะ ฉันรีบหันหลังไป แล้วเอามือสองข้างมาจับแก้มตัวเองที่แดงกล่ำ ฉันรู้สึกว่ามันร้อนมากๆ ระหว่างเดินพี่เขาก็ขอจูงมือเราเอาไว้ มันรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ เขาจับมือฉันไปจนถึงห้องเลย ฉันอยากเก็บเกี่ยวความสุขนี้เอาไว้นานๆจัง แต่มันก็ไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะว่าตอนนี้เราเดินมาถึงหน้าตึกแล้ว ขอบคุณนะคะพี่เดชที่มาส่ง ไม่เป็นไรครับ พี่เต็มใจทำอยู่แล้ว ฉันได้แต่อมยิ้ม พรุ่งนี้เลิกงานกี่โมงล่ะ เดี๋ยวพี่จะไปรับนะ พี่เดชเอ่ยขึ้น ฉันยืนอึ้งกับคำพูดเขาสักพัก ตีหนึ่งค่ะ ฉันได้ยืนมองหน้าเขาแบบเขินๆ น้องเกด มีเฟซมีไลน์ไหม คือพี่ขอนะครับ ฉันไม่ปฏิเสธคำขอของพี่เขา เมื่อเราสองคนแลกเฟซแลกไลน์กันเรียบร้อยแล้ว พี่เขาก็ขอตัวกลับ ฉันเดินอมยิ้มขึ้นบันไดไปอย่างมีความสุข จนเมื่อมาถึงหน้าห้อง ฉันเข้าห้องไปแล้วก็เดินตรงไปยังห้องน้ำ เพื่อชำระล้างร่างกายให้เรียบร้อย จากนั้นก็ขึ้นเตียงเพื่อพักผ่อน บ่ายโมงวันต่อมา ฉันตื่นขึ้นก็รีบอาบน้ำไปทำงาน เหมือนเช่นทุกวัน ทันใดนั้นโทรศัพท์ก็มีเสียงข้อความดังขึ้น ฉันจึงหยิบโทรศัพท์ออกมาดู ก็เป็นข้อความที่บอกว่าคิดถึง จากพี่เขานั่นเอง ทำให้ฉันยิ้มแทบหน้าบานไปทั้งวันเลย ฉันทำงานไปก็คิดถึงพี่เขาไป จนถึงเวลาตีหนึ่งที่เลิกงานแล้ว ที่หน้าร้านก็มีพี่เขานั่นแหละ คล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่เพื่อมารอรับเรา ระหว่างทางกลับนั้นฝนก็ดันมาตกหนักเอาซะได้ จนเราทั้งคู่ไม่สามารถกลับห้องได้ พี่เดชจึงพาเราแวะโรงแรมที่หนึ่ง แล้วเขาก็เปิดห้องเพื่อรอให้ฝนหยุดตก ด้วยความที่ฝนมันตกหนักมาก จนถนนนั้นน้ำท่วมเกือบครึ่งคันรถได้ มันทำให้เราทั้งคู่เปียกโชกไปหมดเลย เราสองคนจึงเดินไปที่ห้องที่เปิดเอาไว้ พี่เขาก็หยิบผ้าขนหนูเอามาให้เรา อ่ะ เช็ดผมซะนะ เปลี่ยนชุดออกแล้วก็ใส่ชุดคลุมด้วย เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะ พี่เขาพูดด้วยความห่วงใย ฉันจึงเดินไปหยิบชุดคลุม ตรงไปยังห้องน้ำ ในใจฉันก็เต้นรัวๆ เพราะฉันเองก็ไม่เคยอยู่กับผู้ชายสองต่อสองเช่นนี้ เมื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันจึงเดินออกจากห้องน้ำด้วยชุดคลุมสีขาว ฉันมองหาพี่เขาไม่เจอ ทันใดนั้นพี่เขาก็เดินมาสวมกอดฉัน แล้วก็เอาหน้ามาใกล้ๆ จนทำให้ฉันรู้สึกไร้เรี่ยวแรง บรรยากาศที่เป็นใจทำให้เราสองคนมิอาจห้ามความรู้สึกที่มีต่อกันได้ จนฝนหยุดตกแล้ว ฉันก็ยังไม่ได้เช็คเอาท์ออก คืนนั้นเราสองคนอยู่ที่นั่นยันฟ้าเริ่มสาง ทำให้ฉันรู้ว่าพ่อค้าคนนี้มีทีเด็ดที่แพรวพราวมาก ความสุขที่เขาป้อนให้ฉันจนอิ่ม มันมากจนทำให้ฉันไม่อาจปล่อยให้เขาหลุดมือไปไหนได้เลย